สวัสดีครับ คลิปนี้บรรยายโดยพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพนะครับ จะเป็นการพาชมวิวรถไฟฟ้าสายสีชมพู ตอนนี้เป็นคลิปที่ 4 ก็เริ่มต้นจากเมืองทองธานีไปจนถึงสถานีสามัคคี คลิปนี้บันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 แล้วพี่โอโพสต์ ติดติดกัน 3 คลิปนะครับ หลังจากนั้นก็มีคลิปอื่นๆ เนื่องจากว่าช่องนี้ปกติแล้วเป็นช่องที่พี่โอคุยเรื่องหนัง น้องๆที่ติดตามกันจากการที่พี่โอคุยถึงเรื่องหนังเป็นประจำ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปประเภท VLOG หรือ Podcast เพื่อมาฟังพี่โอพูดคุยในเรื่องอื่นๆบ้างก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าหนังไม่ได้มีเข้าโรงสัปดาห์ละ 7 วัน หรือสัปดาห์ละ 7 เรื่อง ก็เลยไม่สามารถทำคลิปคุยเรื่องหนังได้ทุกวัน พี่โอเป็นคนชอบรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ชอบเดินทางโดยรถไฟไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือรถไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศ ก็เลยอยากทำคลิปที่แสดงให้เห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามจากหน้าต่างรถไฟฟ้าบ้าง และพี่โอก็ได้มีโอกาสนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ท้ายขบวนนะครับ ริมหน้าต่างท้ายขบวนหลังสุดหน้าต่างขวาสุดเลย ตอนนี้เดินทางจากเมืองทองธานีถึงสถานีศรีรัชก่อนที่จะถึงเนี่ยมันจะมีการอ้อม ทางยกระดับตรงทางเข้าเมืองทองนะครับ พี่โอเคยลงพลาดไปเพราะว่า เดือนที่แล้วเนี่ยทำงานที่เมืองทองธานีก็วันแรกเลยพี่โอก็ลงสถานีเมืองทองธานี แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ห่างจากปากทางเมืองทองธานีเป็นกิโลเลยนะครับ พอพี่โอลงแล้วต้องลงเดินต่อข้างล่าง เดินลอดใต้ทางยกระดับมา แล้วปรากฏว่าสถานีที่อยู่หน้าเมืองทองธานีคือสถานีชื่อศรีรัชนะครับ เป็นการ จะบอกว่ามันทำให้คนเข้าใจผิดอย่างแรง ใครที่ไม่รู้เนี่ยนัดกันเมืองทองก็จะต้องลงสถานีเมืองทอง แล้วก็ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ สถานีนี้ชื่อศรีรัชเพราะอยู่ใกล้ทางด่วนศรีรัชนะครับ แต่สาเหตุที่สถานีที่แล้วชื่อเมืองทองธานีอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นทางร่วมทางแยกที่จะเข้าสู่เมืองทอง ต่อไปในอนาคตจะมีสถานี Impact และสถานีทะเลสาบนะครับ สถานีศรีรัชเป็นสถานีที่ 9 อยู่ตรงปากทางเมืองทองธานี สถานีนี้ประตูรถจะเปิดตรงกลางนะครับ ระหว่าง2ชานชาลา และตัวสถานีก็ตั้งอยู่ทางฝั่งเมืองทองธานีนะครับ ไม่มีสะพานลอยคนข้ามจากฝั่งนี้มายังฝั่งโรงเรียนวัดคลองเกลือ ก็ต้องเสี่ยงตายบนท้องถนนเอาเอง โดยมีธงแดงเป็นตัวช่วยนะครับ พี่โอเคยผ่านเหตุการณ์มาแล้ว แล้วพี่โอคิดว่าเดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากถึงอันตรายบนท้องถนนตรงหน้าเมืองทองธานีนี้นะครับ การเดินทางโดยรถไฟฟ้าในช่วงที่ผ่านมานี้มีความขลุกขลักเล็กน้อยเนื่องจากว่าวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก่อนวันคริสต์มาสคือวันคริสต์มาสอีฟเกิดอุบัติเหตุรางจ่ายกระแสไฟ ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูตั้งแต่ช่วงต้นทางคือสถานี PK01 ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยร่วงหล่นบนพื้นนะครับทำให้ต้องปิดในวันนั้นแล้วพี่โอก็เลย ค้างการทำคลิปนี้ไว้ก็เลยต้องหยุดทำคลิปไปชั่วคราวเนื่องจากว่ารอการอัปเดตเผื่อจะมีข่าวใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชม นี่ตอนนี้เราใกล้ถึงสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 แล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะถึงปี 2567 นี้มีการปิดสถานีไปถึง 7 สถานีนะครับก็สถานีนี้จะเป็นสถานีสุดท้ายในช่วงนั้นแต่ว่าตอนนี้เปิดบริการครบแล้วแต่ว่าตั้งแต่สถานี กรมชลประทานไปจนถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเนี่ยจะเป็นการเดินรถด้วยชานชาลาเดียวก็ทุกคนก็จะต้องเปลี่ยน ขบวนรถที่สถานีที่ 5 สถานีกรมชลประทานนะครับแต่พี่โอในช่วงที่ผ่านมาช่วงที่ไปทำงานในบริเวณเมืองทองธานีเนี่ยต้องเปลี่ยนขบวนรถที่ สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติซึ่งตอนนั้นก็ขลุกขลักพอสมควรเนื่องจากว่า รถที่วิ่งมาจากตลาดมีนบุรีจนถึงสถานีโทรคมนาคมเนี่ยวิ่งแบบ2ชานชาลาสวนกันไปกลับแต่พอหลังจากนั้นมาแล้วคงเกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุนี้แหละครับก็เลยทำให้วิ่งได้ทีละ1ชานชาลาทีละคู่ทีละ2ขบวนนะครับแล้วก็สลับกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นวิธีการช่วยเหลือให้ คุณผู้โดยสารเดินทางโดยสะดวกทั้งที่ที่จริงแล้วเป็นช่วงทดลองเขาจะปิดไปเลยเนื่องจากอุบัติเหตุเขาก็ทำได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารเราก็เลยมีรถไฟฟ้าใช้สบายๆครับ คลิปนี้บันทึกในรอบปฐมฤกษ์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาไปจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาในส่วนของคลิปนี้ทริปที่ 4 นี้นะครับประมาณ 15:45 น.จนถึงเวลา 16 นาฬิกาก็คือใกล้ๆ 18 นาทีแต่พี่โอก็มีการตัดมีการซอยนะครับจนเหลือ 10 นาทีต่อ 1 คลิป รวมแล้วเวลาเดินทางต้นทางปลายทางนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงแต่ในเวลาในคลิปเนี่ยประมาณ 15 นาทีแล้วย่อเหลือ 10 นาทีครับนี่คือสถานีที่ 7 สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นปกติแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2567 เขา อาจจะคิดค่าบริการอันนี้ต้องติดตามในเพจของสถานีรถไฟฟ้าสีชมพูเองนะครับว่าค่าบริการเป็นอัตราเท่าไหร่เพราะว่าพี่โอยังค่อนข้างสับสนในข้อมูลถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปชมวิวเป็นสำคัญนะครับเปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันแล้วณขณะนี้ ในช่วงที่ยังฟรีคนก็แน่นนะครับแต่เนื่องจากคลิปนี้ เป็นคลิปที่ขึ้นในวันปฐมฤกษ์คือรอบแรกเลยและขึ้นจากต้นทางก็เลยทำให้มีที่นั่งสามารถถ่าย คลิปถ่ายวิวข้างทางให้คุณผู้ชมชมได้ จะมีคลิปต่อจากนี้นะครับหลังจากที่ไปถึงศูนย์ราชการนนทบุรีเนี่ยก็จะเดินทางกลับก็จะถ่าย ทาง หน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งมาให้ชมกันครับสำหรับท่านที่ไม่ได้เป็นแฟนประจำของช่องนี้กรุณากดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าพี่โอจะไม่ได้มีแต่คุยเรื่องหนังอย่างเดียวคลิปคุยถึงเรื่องรถไฟฟ้าสีชมพูเนี่ยบางคลิปที่เป็นคลิปสั้นก็มีผู้ชมค่อนข้างมากหน้าหลายตาก็เลยทำให้พี่โอคิดที่จะทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางโดยรถไฟฟ้าเนี่ยไม่เลิกแล้วต่อไปก็จะมีแทรกไปเรื่อยๆในระหว่างที่ไม่มีคลิปคุยเรื่องหนังให้พูดมากนักนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีแยกปากเกร็ดแล้วรถไฟฟ้าไม่ได้ตรงไปที่ท่าน้ำปากเกร็ดนะครับก็เป็นจุดที่ทำให้รถประจำทางค่อนข้างหายใจสะดวกนิดนึงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าที่เหลือแล้วทับเส้นทางกันทั้งหมดน่าสงสารมากไม่รู้ว่าทำไมถึง ใช้เส้นทางเดียวกันขนาดนั้นสมัยก่อนสาย150เนี่ยก็ มาทางบ้านพี่โอคือเลี้ยวที่ถนนนวมินทร์แล้วไปสุดที่แฮปปี้แลนด์บางกะปินะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ไปที่มีนบุรีแล้วก็ถึงแยกปากเกร็ดแทนซ้อนกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเกือบตลอดเส้นทางแต่รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเลี้ยวมาทางเลี้ยวซ้ายนะครับไปทางถนนติวานนท์ไปถึง แยกแครายแล้วก็สุดที่ ศูนย์ราชการนนทบุรี ก็เป็นความสะดวกสบายซึ่งถ้าเปิดฟรีไปตลอดสาย รถเมล์150ก็คงจะต้องหยุดให้บริการแน่ๆนะครับเพราะว่ามีคนใช้บริการรถเมล์ในช่วงที่รถไฟฟ้าฟรีเนี่ยน้อยมากครับและขณะนี้รถก็มาถึงสถานีกรมชลประทานแล้วนะครับมีวัดชลประทานรังสฤษดิ์อยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าต่างซึ่งก็คงจะได้ชมกันในอีก2คลิปข้างหน้าหลังจากที่พี่โอกลับจากทางศูนย์ราชการนนทบุรีแล้วนะครับอยู่ที่สถานีที่5สถานีกรมชลประทานซึ่งวิวของวัดชลประทานเนี่ยสวยงามมากติดตามในอีกประมาณ2คลิปข้างหน้านะครับเป็นวัดที่พี่โอเคยบวชอยู่2เดือนด้วย มีหลวงพ่อปัญญาเป็นพระอุปัชฌาย์ในสมัยนั้นมีความรู้สึกปลาบปลื้มตื้นตันมากที่มีรถไฟฟ้าผ่านวัดนี้นะครับก่อนหน้านี้ชาวจังหวัดนนทบุรีมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้มีสายสีชมพูร่วมด้วยก็น่าอิจฉานะครับเพราะว่าบรรยากาศวิวสองข้างทางของทั้งสองสายนี้ในจังหวัดนนทบุรีสวยงามมากครับคลิปนี้พี่โอบรรยายในวันขึ้นปีใหม่ปี 2567 1 มกราคม ถึงแม้ว่าจะบันทึกคลิปไว้นานแล้ว แต่เพิ่งบรรยายและโพสต์วันนี้ ก็เลยจะถือโอกาสอวยพรคุณผู้ชมในท้ายคลิปนี้นะครับ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุข สมหวัง ปลอดภัย ร่าเริง แข็งแรง กินอาหารอร่อย ร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติเหตุ มีคนรักรอบตัวมากมายและพบเจอแต่คนดีๆ ตลอดปีตลอดชาตินะครับ ถึงแล้วครับสถานีสามัคคีสถานีที่ 4 ติดตามกันต่อไปในคลิปอื่นๆ รวมทั้งคลิปคุยเรื่องหนังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ